ไปแล้วจ้า
น่ารักมาก
เฮ้ย EP นี้ฟินมาก
น่ารักมากจริง
เขินว่ะทุกคน
เออแต่ขอพูดเรื่องหงุดหงิดก่อนก็คืออีคนรุด
อีคุณรุต อีคุณรุต
มันเป็นอะไร
อีคุณรุต เป็นเนี่ยจะให้ นี่เลยเป็นครูสอนอ่ะเดชพูดตามครูพ่อมึงเป็นบ้า พูดตามครู
ไม่พ่อมึงเป็นไรมากปะ
พ่อมึงเป็นอะไรมากบ้า ให้มันลงที่ให้ลูกมันพูดบอกว่าพ่อฉันเป็นบ้า
เออ เดท เออกับเดทพ่อมึงเป็นไรมากปะเออ
ในบรรยากาศเขากำลังเรียนกัน
ตั้งใจเรียนกันอย่างแบบเขาเรียกว่า ใช้พยายามใช้ความรู้แบบทุกอย่างที่ครูสอนมาแบบประสบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับกำลังใช้คำที่ครูสอนเพื่อแบบเอาไปใช้ในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยพ่อมึงก็ใช้เรื่องไม่เป็นเรื่อง
ใช่ ในชีวิตประจำวัน ไปแซะไปว่าเขาแต่ว่าพออย่างเงี้ยก็คือรู้เลยว่า
จริง สมน้ำหน้า อืม
คุณรุตเนี่ยจะต้องแบบว่า ฝังใจแค้นกับแม่แน่นอน
เออฝังใจ อืมมันเป็นอะไรนะ คือด้วยน้องสาวตัวเองไปแต่งงานกับชาวฝรั่งเศสแล้วก็ย้ายไปอยู่กับเขาแล้วก็อ่ะ
ใช่แล้วก็น้องเหมือนน้องสาวตัวเองก็รับดูแลแม่รับดูแล
เสียชีวิต เออรับดูแลตี
รติไป
ใช
ก็แบบไม่พ่อใจ
แต่ว่าก็คือเขาเสียชีวิตน่าจะด้วยความไม่สบาย something อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
เออ
กดแขนอะไรนะ
โกรธแค้นที่แบบน้องสาวตัวเองไปเอ็นดูลูกบ่าวลูกไพร่อย่างเงี้ยหรอ
เอออันนี้ก็ไม่รู้ทุกคนมันอาจจะมีเหตุมี
เพราะมันยังไม่ได้เล่า
อะไรมากกว่านั้นก็ได้ซึ่งเออยังไม่รู้
เพราะตอนเนี้ยเหมือนซีรีส์ก็ยังไม่ได้เล่า มัน
ฝั่งแม่รุ่ง
ฝั่งแม่รุ่งอะไรขนาดนั้นแต่แค่รู้แค่ว่าอะรติเป็นลูกของบ่าวก้นครัวที่ถูกชุบเลี้ยงไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะประมาณนั้น
เออ ใช่ เนาะ จริงแล้วมันโกรธอะไรนักหนานะ
จริงอารมณ์เสียแล้วพอแบบรู้เลยว่าเป็นคนแบบเจ้ายศเจ้าอยากเป็นคนอารมณ์ร้อนบ้าอำนาจ
อืม จริง
แค่บ่าวไพ่เอาน้ำมาเสิร์ฟก็หาว่าเขาไปแอบฟัง
กลัวเขาไปพูดต่ออะไรเงี้ยเอาจริงคือนางแบบจำใจไปเรียนด้วยนะเพราะว่านางอ่ยากจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
เออ ใช ใช่
แต่ว่าแบบ คือมึงไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยอะวันวันหนึ่งคือสมองคิดแต่แบบ
จริง แซะด่า
จริง อยากจะแบบจิกกัดเขาไปวันๆอะทุกคน
จิกแล้วก็ผ่านไปถึงคนนู้นคนนี้ทางที่จริงๆมันเป็นหน้าที่ของคุณทีที่เขาต้องคอยดูแลคุณรติเพราะว่าเป็นแขกของสยามเป็นท่านครูที่ต้องดูแล
อืม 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 ถูกต้อง ถึงแม้จะทำอะไรไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสาระเข้าใจบอก
เออ จริง
เออ
เดชพูดตามครูพ่องเป็นอะไรมากปะ แต่เอ็นดูพี่แหนมอะพี่แหนมเล่นดีมาก
จริง เล่นแบบหน้าหมันมากทุกคนแบบอยากจะเอามือตกเข้าไป
เออเอาพี่แหนม
เป็นไรแบบเป็นไร
เอ็นดูมาก
จริงเราเอาการเอาถาดฟาดแบบตั้งใจจะฟาด
เออ ตั้งแต่จะฟาดบ่าว
แม่เออมันก็ดูแบบรุนแรงอยู่นะคือแบบเป็นคนขี้โมโหอ่ะแบบเออคิด
จริง
feel แบบขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ย ทุกคนคือแบบงงมากงงมากงงอีตาชายรุดมากเป็นไร
เออ จริง เนาะพอพูดถึงลูกแล้วไปถึงลูกบ้าง
อ่า
เพราะเดทกับเมฆ
อืม
นี่เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเส้นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยมันจะค่อยๆขยับเข้าหากันคือเหมือนกับว่าทั้งสองคนอะ
อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรานับอะใน EP เนี้ยก็ดูจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นเพราะว่าเหมือ่นเขาได้พูดในมุมมองของแต่ละคนที่แต่ละคนเติบโตมายังไงใช้ชีวิตยังไงพื้นเพ
อ่าใช เนาะพื้นเพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างที่แบบว่าอย่างตัวของเมฆถามคุณเดชว่าคุณเดชก็มีทุกอย่างแล้วทำไมถึงต้องไปต่อยมวยก็บอกว่าก็ฉันพยายามทำสิ่งที่ฉันไม่เคยมีไม่เคยทำแต่ส่วนของตัวเมฆเองก็คือว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตนเองมีเหมือนกับคนนั้นก็เนาะด้วยความด้วยสถานะของทั้งสองคนที่มันแตกต่างกันนะแต่เรารู้สึกเลยว่า
ไปต่อยมวย อืม อืมอืม อืม ถูก
ตอนเนี้ยตัวของคุณเดชอะเขาพยายาม มีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับสิ่งที่ตัวเมฆพูดแล้วก็เอากลับมานอนคิดแล้วเหมือนจะแบบ
อืม จริง
เหมือนน่าจะเกิดอะไรขึ้นในความรู้สึก
อืม
นี้ที่จะทำให้มันเดินหน้าต่อไปได้
อืม เออจริงอาจจะมีการได้รับการช่วยเหลืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ
และเห็นเป็นคนพิเศษอีกหนึ่งคน
เออ ใช่ก็คืออย่างแบบโดยปกติตอนก่อนๆอะไรเงี้ยเท่าที่ดูก็คือเหมือนคุณเด็กเขาก็ไม่ได้อยากจะเรียนอะนึกออกไหม
เออ
อยากจะหนีอยากจะโดดโดดกลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเมฆเองคืออะอยากเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ แอบฟังกวา
ใช่
ดใบไม้ไปด้วยแอบฟังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะอาจจะทำให้เกิดการแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรในส่วนนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไม่รู้แหละแบบ
ใช่ ใช่
เกินจะคาดเดาเหมือนกันนะว่าเขาจะสามารถไหม
ความสัม ว่าเขาจะทำให้คู่เนี้ย
เออ
มัน เดินหน้าไปได้ยังไงเพราะดูจากพ่อแล้วเนี่ยพอ
ถูก ยากมาก
มันยากมาก
พ่อคือแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
กีดกันทุกอย่าง
คือเรื่องชนชั้นมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอีพ่อมันมากอะเอ่อคือแบบ
ใช
ไม่ชอบเลยอีความต่างเอยใดอะไรแบบเนี้ย
จริง
คือเราไม่รู้ว่าแบบเราจะสามารถทำให้คนคนหนึ่งขึ้นมาทัดเทียมกันอะ
ใช่
มันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหม
ในยุคสมัยนั้นอะไรเงี้ยเออเออเออ
เนาะมันน่าจะยากมากๆและอย่างหนึ่งพอมันมาเส้นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบว่าเพศเดียวกันชายชายอะไรอย่างเงี้ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่มันก็เลยไปสะท้อนในตัวของทีที่ตอนจัดบ้าน
อืม ยิ่งยากเข้าไปอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็แอบแสคุณทีด้วยอีชัยรุดอะ
เออ
ที่แบบ
ต้องดูแลขนาดนั้นเลยหรือ
เออ คือแบบคือมันมีสายตาอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าแบบมันอยากจะแบบเหยียดอะทุกคน
อยากจะเหยียดว่าแบบว่าเนาะเออมันจะชอบแบบ
เออเพราะว่ามันมีข่าวกระแสของคุณทีด้วยไงอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยไม่รู้นะว่า
เล่นสวาทชอบเล่นสวาท
มันแบบดัง
จะเอาอันเนี้ยมาเป็นประเด็นมาเป็นตัวที่แบบว่า
เออ คือแบบอีชายรุดมันรู้เรื่องนี้ด้วยไหมอะไรแบบเนี้ยเออทุกคน
จริง และอันเนี้ยเหมือนกับ ก็เฉลยแล้วอะว่า
อืม
ตัวของคุณทีเองเนี่ยคิดยังไงกับรติแล้วก็เขาแบบชอบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เห็นแบบ 100%ใน EP 1อะเอางี้ดีกว่า
จริง
คือสายตรงสายตาการดูแลช่วยเหลืออะไรเงี้ยคือเขาเป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่แบบ EP 1อะไรเงี้ยคือ
จริง เธอ
มันมีอยู่จริง
ไม่อยู่จริงเธอเอาตรงปารติฉันอิจฉาเธอมาก
มีอยู่จริง มีคนไปรับไปส่ง
ทุกวันเนี่ยฉันขับรถไปสอนหนังสือฉันขับรถไปคนฉันขับรถไปเองฉันรถติดอยู่บนทางด่วน2-3
เออ
ชั่วโมงฉันอยู่คนเดียว ฉันร้องเพลงหมดทั้ง playlist แล้วอะรถยังไม่เคลื่อนเลย นี่เขา มีคนขับรถให้
มารับมาส่ง
มารับมาส่ง
อยากได้อะไรขอให้บอกอ่ยากให้ช่วยอะไรทำ
ใช จริงถ้าคุณรติบอกว่าอยากได้เรือดำน้ำอ่ะพรุ่งนี้เช้าว่าดำบึงบัวมาเลยค่ะจอดอยู่ที่
ก็น่าจะได้ จอดอยู่ที่ท่าน้ำ
จริง
จะได้เจอ อยากได้เฮลิคอปเตอร์ก็น่าจะมีให้
จริง
พยายามทุกอย่างเลยจริงๆอยากได้ bicycle มาเลย
มาเลย
กิ้งกิ้งมาเลยแต่เช้า
จริงจริงจริงน่ารักมาก และคือแบบหยอดแบบพยายามทำทุกอย่างที่เพื่อให้เธอจ๋าคุณรติเนี่ยได้ใจอ่อนได้ยอมกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรียกคุณทีมันแบบดูห่างเหินไป
เรียกพ่อทีก็ซ้ำ
ซ้ำกับ
ปัสสั้นอะ
ท่านซ้ำกับพระองค์ท่าน
ใช่ไหมพ่อไม่บอกได้บอกได้ไม่เอา
จริง จริง ก็เลยว่าพี่ทีนี่เรียกนี่ก็เรียกนะ
เรียกพี่ได้ไหม
พี่ที
เรียกพี่ได้ไหม
พี่ที
<laughs> ด่าทุกคนแล้วมันเขินมากขอร้อง
จริงอันเนี้ยเขินมาก
หัวแตกอะไรไม่ส่งไม่สนทั้งนั้น
เออ
ลงหมอไม่หา
ลงหมอไม่หาอยากหาเธอจ๋า
จะหาเธอจ๋าอย่างเดียว
ให้เธอจ๋าปั่นไบซิเคิลไปหาไปที่โรงหมอ
เออคือแบบขอแค่เจอก็คือหายแล้วเลือดเหมือนไหลย้อนแผลคือแบบสมาน
แผลสมานไม่ต้องแค่เธอเรียกเธอจ๋าเอ้ยไม่ใช่แค่เธอเรียกพี่ทีอะแผลหาย
หายเลยคือ
จริง
ยิ้มแป้นไม่เหมือนไม่เคยมีความเจ็บปวดอยู่ที่หัวตอนนี้ไม่มี
ไม่เคยเจ็บมาก่อน จริง
คือแบบบ้าบอที่สุดเขินว่ะ
จริงโถน้องก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะง้อเขาเอาขนมมาให้ช่วยเขาจัดห้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อื ม พยายามเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเขาตลอดเลย
อืม
อยากให้เขาแบบหายหายงอนหายโกรธ
ใช่ ใช่แต่ก็เอ็นดูรติเหมือนกันเนาะที่จะต้องมาทนอยู่กับสภาพอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
คือ ถ้าเกิดนับแบบตอนเนี้ยตัวคนเดียวในสยามแล้วก็ต้องมาเจออีคุณรุดคอยแซะ
อืม อืม จิกกัดแซะอยู่ทุกวันเอาจริงๆคือ
จิกกัด ทุกวัน
toxic มากนะประสาทเสียนะสมมติถ้าเราทำงานแล้วเราเจอคนแบบเนี้ย
จริง เจอจริงคนที่ทำงานเออ
ทุกวันน่ะ กูตายอ่ะกูแบบ
จริง
กูจะอยู่ยังไงต้องมารับรองรับอารมณ์มัน
และคือแบบพอไม่มีใครอ่ะเพราะเห็นไหมเหมือนอย่างตอนที่เปิด EP มาแล้วเขาเขียนจดหมายไปที่บ้านอ่ะคือเขาพยายามทำว่าทุกอย่าง
อืม อืม เขาสบายดี
สบายดีมีความสุข happy ดีสยามก็ให้การต้อนรับดีแต่ว่าพอเสร็จปุ๊บคุยกับลูกแม่ว่าแม่จะบอกใครนะว่าลูกต้องลำบากแค่ไหนกับการที่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออก็เอ็นดูเหมือนกันอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีคุณทีที่คอยอยู่ข้างๆเออแต่พี่คุยพี่แจ่มน่ารักมากจริง
เนาะมีพี่กุยพี่แจมตอนเนี้ยน่ารักมากจริง
รู้สึกว่าเรื่องนี้แบบตัว support ต่างๆอ่ะเขาจะเป็นคนที่คอยสร้างสีสันเนาะแล้วยังมีความแบบน่ารักให้เราได้เขินได้เราได้ยิ้มกับความเอ็นดูของตัวละครต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อ่าใช่ อืม จริง รวมไปถึงแบบ พ่อใหม่อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่า
เออ
ดูเป็นการเข้ามาที่
เขาหวังดีนะ
ที่ดีที่หวังดีดูแบบจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่า ใช่แต่นี่ว่าเขาก็ไม่น่าจะแบบ ชอบขนาดนั้นหรอก
เออเออเออนี่ก็แค่คิดว่าเขาน่าจะแบบเป็นครูคนหนึ่ง ที่แบบ เราต้องเรียนกับเขาอยากให้การช่วยเหลือเพราะรู้ว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง
ใช่แล้วก็ แล้วก็แบบ หวังดีแล้วก็แบบเออเอ็นดูตัวรติแหละ
อืม อืมอืมอืม
เพราะใหม่เขาก็เลยแบบว่าเข้าหาแต่ว่าคุณทีเราอะก็คือหึงไปแล้วไงเห็นเขาคุยกันหนุ่งกันหนิงกันและเรียกสรรพนามแบบใกล้ชิด
ดูแบบ อะไรอย่างนั้น
จริง
คนมันมีความรู้สึกกันเนาะก็เลยต้องแบบ จับตามองนิดนึงเดินตามแอบเดินตาม
จริง เดินแอบเดินตามทิ้งรถไปเลยค่ะ
ลืมแล้วจอดทิ้งไว้หน้าโรงเรียน
เมื่อเช้าขับรถมาแต่พอเย็นปุ๊บเห็นเขาเดินกลับบ้านด้วยกันก็เดินด้วย
เดินกลับ เออ <laughs> จริง
โถพอท
เอ็นดูมากเอ็นดู
ีจริงแต่ลุกปั่นจักรยานคือได้ให้หล่อมาก
หล่อมาก ตอนเช้าปั่นจักรยานใส่แว่นกันแดดเล็กๆมา
จริง เอาตรงปะอยากให้มีแบบอย่างเงี้ย ตื่นนอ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 นอยู่ตอนเช้ายังไม่ตื่นแล้วมีคนมาบีบแต่หรือว่าปั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งอยู่หน้าบ้าน
เต้ยมึงจะตื่นไหม
แต่ว่าไม่ตื่นไง
ไม่ได้ยินหลับสนิท
แล้วแม่ก็บอกว่าโอ๊ยยังไม่ตื่นเลยลูก
เขินไปอีกสรุป
เขินไปอีกอ๋อ
นะ ลงมารับสภาพแบบ
จริงแล้วแบบยังแบบสลืมสลืออย่างเงี้ยฮัลโหลใครมา
สโลสเล เอ อ
โถเอ็นดูอ่ะทุกคนเนาะ
จะเอ็นดูมาก แต่แบบน่ารักมากทุกคน EP นี้คือแบบมีหลากหลายอารมณ์นะมี่ทั้งอารมณ์แบบยียวนโกสัตว์อีชัยรุด
ใช จริงเออแล้วก็ชอบนะที่คุณรติก็สวนกลับให้ท่องให้ถูกพูดให้ถูก
ดีเป็นการแก้เกมที่เลิศมาก
อยากพูดนักใช่ไหม เออ
ใช้หน้าที่ตัวเองในการเป็นครูอะแต่ว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนี่ก็ในเมื่อเอาอยากเรียนรู้มึงก็พูดให้ถูกเลยค่ะมึงพูดให้ถูกค่ะ
เออพูดให้ถูก
จนกว่าจะได้พูดไปอะไรเงี้ย
จริง จริง
ก็นั่นแหละมีหลากหลายอารมณ์มากจนปลายๆก็คือหวานฉ่ำ
หวานช่ำ
ดีใจที่ดีกันแล้ว
จริง
EP หน้าน่าจะแบบน่ารักเนาะเพราะเขาดีกันละ
น่ารักเนาะดู จริงดูสิว่าความสัมพันธ์ของเขามันจะเป็นยังไงแล้ว
จริง
บริบทในสังคมรอบข้างเนี่ยจะเป็นยังไงเกิดขึ้นถ้าเกิดว่ารู้ว่าสองคนนี้เขารู้สึกดีต่อกันเนาะ
เนาะมันน่าจะต้องเริ่มแบบ มีกระส่งกระแสอะไรอย่างนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่แบบกับเว้ยทำไมแบบว่า
อืม
คุณทีถึงอยู่ใกล้ชิดกับท่านครูฝรั่งคนนี้แบบว่าตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้หญิงย่ายังไม่ออกโรงไง
เออ เนาะ จริงหญิงย่า
หญิงย่าเขาต้องการที่จะ
จับคู่แต่งงาน
จับคู่แต่งงานกับน้องผู้หญิงสักคนหนึ่งที่หามาให้แบบคลุมถุงชน
อืมอืม อืมอืม อืม
ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะใน EP หน้าต้องขอบคุณนะคะใน X ที่ทุกคนแบบว่าบอกว่ามาแล้วรอติดตามอ่ยู่
เออ ใช ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากฝากด้วยนะทุกคนอยู่ด้วยกันยาวๆไปจนจบเลยนะ
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับ
EP หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย